สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับเซลล์ฟลุ๊คคนเดิมและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับปิ้วปิ้วอ่าใส่ซาวอีกแล้ว วันนี้มากับฟลุ๊คคนดีคนเดิมพาแบบรถผู้บริหารมาให้ทุกคนดูอยู่กับเจ้า Honda Accord จี แปด ปี สองพันสิบสอง อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อี แอล ด้วยนะทุกคนอ่ารถแบบแบบสไตล์ผู้บริหารมีแบบโครเมียมตัดกับสีดำรอบคันเลยนะคันนี้อ่ะเริ่มที่ข้างหน้าเลยเปิดมาข้างหน้าก็เป็นโครเมียมอยู่แล้วอ่ะสามขีดพร้อมกับโลโก้ Accord ก็เป็นโครเมียมนะทุกคนแบบเออ คันคันเนี้ยทั้งคันโครเมียมตัดกับสีดำอยู่แค่นั้นอะ แต่สวยนะทุกคนผ่อนเพียงเดือนละประมาณ แปดพัน นิดเองทุกคน Accord คันนี้อยากรู้ว่า Accord คันนี้ได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวพามาดูรอบคันนิดนึงยางมิชลิน ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนผ่อน แปดพัน ได้ยางมิชลินแล้วก็แม็กเดิมจากโรงงานนะเราไม่ได้แต่งมาเหมาะสำหรับแบบขับหรูๆสไตล์แบบมีคนขับรถและแบบผู้บริหารนั่งข้างหลังก็ เหมาะมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูประตูบานแรกกันเลยว่าแบบเช็คเม็ดอาร์คนิดนึงว่ารถเคยชนหนักหรือเปล่าอ่าเปิดปุ๊บ อ่ามาดูเลยทุกคน ไม่ได้ถ่ายนานไงอ่าตรงนี้จะเป็นสีเบจตัดกับลายไม้สวยอ่ะทุกคน เออตรงนี้ปุ่มก็ยังไม่ลอกนะยังเป็นแบบเดิมๆรถรถสภาพดีนะรถประมาณสิบปีแล้วยังดีอยู่เลย เออเรามาดูเป็นอาร์คกันหน่อยไหมอ่าเม็ดอาร์คสวยนะคนเรียงสวยอยู่แล้วผมมั่นใจว่ารถทุกคันในร้านเนี่ย สามารถมาดึงเม็ดอาร์คได้เลยสุ่มดึงยังได้เลยว่าเม็ดอาร์คคันนี้เป็นยังไงผมเชื่อว่าทุกคันนะเม็ดอาร์คเดิมหมดอ่า แต่ตากล้องวันนี้ยิ้มไม่หุบเลยครับคุณผู้ชมไม่รู้เขาไปทำอะไรมานะครับ โอ้โห แบบปูนแล้วทำให้ยิ้มอะครับทุกคนตากล้องชื่อโอ๊ตนะ โอ๊ตอัมโฮมคาร์วันนี้แบบ location จะแปลกตานิดนึงนะเราอยู่หน้าร้านของเราเลยปกติเราจะไปเอา location ที่อื่นไงแต่วันนี้อยู่หน้าร้านนี่สวยด้วย อ่ะมาดูฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมมีลายไม้ตัดเพื่อความสวยงามนะคนอ่ะซอกประตูเป็นเป็นไงซอกประตูเดิมไหมทุกคนอ่ะ น็อตไม่ประตูไม่เคยถอดนะเพราะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนอ่ะเช็คเพื่อความชัวร์อีกทีนึง อ่าเม็ดอาร์คเรียงสวยกันทุกเม็ด นี่เรียงแบบเพลงพี่เท่งเลยนะอะไรตับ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  อ๋อบางแจ๊คเขาเล่นไปคลิปนู้นแล้วไปใส่อันนี้ใส่เพลงไหมอ๋อไม่ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวนึกออกก่อนว่าเพลงอื่นได้ไหมอ่ะแวะมาดูข้างหลังนิดนึงเหงื่อออกจมูกอะทุกคนแดดไม่ค่อยร้อนหรอกที่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างหลัง อ๋อใช้รีโมทเปิดนะทุกคนเพราะตรงนี้ มันเปิดยังไงก็ไม่มีอ่ะมันไม่มีที่เปิดไงกดรีโมทแล้วทุกคนรถปีสองพันสิบสองแต่กดรีโมทเปิดหลังได้อะเออ อ่ะเปิดมาอ่ะก่อนเปิดนี่ดูโลโก้ Accord Honda นี่ไง ยังสวยอยู่เลยเราจะเราจะแบบอธิบายละเอียดเลยทุกคนเราจะแบบพาทุกซอกทุกมุมเลยละกันอ่ะ เปิดเข้ามาภายในก็โล่งนี่สามารถมุดไปเบาะหลังด้วยด้วยอันเนี้ยช่องเนี้ย ช่องรูหนู
มดให้ดูเองครับ
มุดให้ดูหน่อยครับ ไม่ได้นะแต่ดูยางอะไรนี่ยางอะไรเขาเป็นยางล้อแม็กคือคนไม่ใช่ล้อกระทะนะ เออ Accord เขาทำมาแบบแถมให้แล้วก็จะกระซิบทำไม เออ สวยนะทุกคนโอเคไหมก็จองวันนี้ก็ได้รถเลยอ่ะก็พร้อมอยู่แล้ว เดี๋ยวที่ที่เซลล์ให้เองนะร้านร้านไม่เกี่ยว ขับฟรีเก้าสิบวันไงทุกคนเออเหมือนแบบว่าเอารถไปขับก่อนอ่ะค่อยผ่อนค้างงวดปีหน้านู่นน่ะทุกคน ไงร้านสวยไหมเออร้านสวยอ่าไงสวยป่ะทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ หมูกระทะอ๋อห้ามหมุนกระจกโอ้โหเพราะว่าเพิ่งไปติดฟิล์มมาใหม่ทุกคนเออเช็คเม็ดอาร์คนิดนึง ป้ายมันคล้ายๆแบบติดข้างเสาไฟฟ้าไงมันหมูกระทะก็เลยแบบหิวด้วยแหละ อ่ะ
แขนมันจังอะ
เข้ามาดูเม็ดอาร์คหน่อยทุกคน อืมประตูบานนี้นะทุกคน แค่สี่บานก็ รถมันสวยไม่รู้จะทำยังไงอะ พูดอะไรอีกอะ อ่ะทุกคนโอ้โหเอาแล้วงานงอกอีกแล้วติดยาวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานเรามาติดเม็ดอาร์คให้มาติดให้อ่ะให้ทีมงานติดให้หน่อยนะ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยทุกคนปะไปดูห้องเครื่องกันทีมงานทีมงานเร็วๆทีมงานทีมงานไปหน่อยอ่ะดูทีมงานเราหน่อยทุกคนไม่ใช่ใครที่ไหนแหละคนที่ขี้เกียจจะถ่าย YouTube อะ แบบอ่ะพี่ฟุกถ่ายพี่ฟุกถ่าย YouTube ไปหน่อยแต่คนดูเขาอยากดูเซลฟองเซลไอเซลเฟนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มาถ่ายไง ทุกคนอยากดูใครอ่ะคลิปนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คลิปหน้าคุณอยากเห็นใครมาถ่ายรีวิวรถช่วยคอมเมนต์บอกฟุกใต้คลิปนี้เดี๋ยวฟุกจะไปเอาคนนั้นอ่ะมาถ่ายทุกคนดูโอเคไหมทั้งเซลไอ อ่ะเซลเซลไอคือนี้เซลไอ เซลเฟนแล้วก็เซลฟอง อยากเห็นใครมาถ่ายรีวิวคันไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกนะเดี๋ยวฟุกไปเอามาให้เบื่อหน้ากันแล้วสินะเออเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวนอกเรื่องเยอะแหละปะอ่ะทุกคนมาดูห้องเครื่องกันหน่อยเดี๋ยวห้องเครื่องเป็นยังไง clean clean ขนาดไหนโอ้ย อ่ะ สะดวกสบายมีโช้คมาให้อยู่แล้วอันนี้ Accord หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยทุกคนอ่ะดูใกล้ๆว่าไม่เคยแกะอ่ะขูดให้เลยเนี่ย เออหัวน็อตเดิมมาทุกคนเครื่องก็เดิมๆไม่เคยมีน้ำมันรั่วซึมนะทุกคนคานหน้าเดิมๆซอกแก้มก็เดิมๆแผ่นทันไหมไม่น่าทันพูดเร็วมาก เอออะ พอแล้วเพราะว่ารถสวยแน่นอนเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างไป อ่ะเข้ามาดูเบาะฝั่งคนนั่งของ Accord คันนี้มั่งทุกคนว่ามีอะไรมั่งข้างหลังอะเวลาแบบเป็นคนนั่งจะได้อะไรมั่งอะเริ่มกันที่อย่างแรก นี่ ได้แล้วที่วางแก้วแล้วก็ที่วางแขน อืมปิดหน้าปิดได้นะ soft touch ปึ๊บ นี่และนี่ทุกคนนี่ ที่ฟุกชี้ให้ดูไงว่ามันสามารถออกไปหลังรถได้แต่ต้องใช้กุญแจไขนะพอกุญแจไขปุ๊บมันก็จะเปิดออกมาแล้วเราก็จะมุดหรือว่าไม่ไม่ต้องมุดหรอกก็แค่หยิบของที่อยู่ข้างหลังได้นะทุกคนสะดวกสะดะสะดวกสบายมากคันนี้ทุกคนแล้วก็จะมีที่เคลียร์บุหรี่ให้ด้วยอยู่ข้างประตูอ่ะตากล้องไปดูนี่ที่เคลียร์บุหรี่อยู่ข้างประตูนะตากล้องเปิดให้เขาดูหน่อย อ่าสะดวกสบายสำหรับคนที่ชอบ smoke บนรถละกัน smoke นะไม่ใช่ไม่ใช่
สโมกอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีมีตัว S นะเออแล้วก็มีแอร์ข้างหลังสำหรับคนขี้ร้อนอย่างฟุกเนี่ยเหมาะมาก เหมาะมากๆเพราะว่าขอสองตัวเลยละกันพอร้อนมากทุกคนตอนนี้ตากล้องก็ร้อนเพราะว่าตากล้องอยู่ข้างนอกฟุกอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันเดี๋ยวว่าคันนี้ ที่เล่นซีดีซีดีเป็นยังไงปะ อ่ะมาข้างหน้ากันบ้างทุกคนมาเริ่มที่คอนโซลเลยเอกลักษณ์สุดๆคอนโซลเป็นทางโค้งทุกคน เป็นไงเขาดีไซน์มาสวยมากๆนะ Accord คันนี้เออ
ถ้าถ้าหลุดโค้งไปนะ
ถ้าหลุดโค้งก็จะเข้าโรงพยาบาล อะไรอะตากล้องมุกอะไรอะอ่ะแล้วก็มานี่ เครื่องเล่นซีดีทุกคนสามารถใส่แผ่นได้ถึงหกแผ่นทุกคนเนี่ยอ่ะยัดไปเลยอยากฟังเท่าไหร่ยัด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 เข้าไป เออสะดวกสบายนะทุกคนก็คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นนิดๆ สี่แสนห้าหมื่นก็เดี๋ยวไปบอกข้างหน้าอีกทีแล้วกันเนาะ พวงมาลัยเป็น multifunction ทุกคน มี cruise control ให้ด้วยนี่แยกซ้ายขวานี่ cruise control นี้ multifunction แล้วก็ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆทุกคนก็รถสิบปีไมล์ประมาณแสนหนึ่งก็ ถือว่าไม่เยอะจนเกินไปนะคนฟุกแนะนำสุดๆสำหรับผู้บริหารทุกท่านหรือว่าเป็นคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงอะฟุกก็สามารถผ่อนไหวผ่อน แปดพัน เท่านั้นทุกคนคันนี้นะคันเดียวเท่านั้นผ่อน แปดพัน โปรโมชั่นแบบลดราคาแบบสุดๆอะอะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Accord นะทุกคน Accord เครื่อง สองพัน แต่ผ่อน แปดพัน นะทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้ารถอีกทีเดียวปะ อ่ะเป็นไงกันบ้างทุกคนหลังจากได้เห็นทั้งภายนอกและภายในของเจ้า Accord คันนี้นะคนตัดสินใจกันดูแต่สำหรับฟุกว่ามันคุ้มมากๆนี่เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าทุกคนปรับไฟฟ้าไม่ต้องมาเลื่อน มัน มันดีจังอะเออถ้าใครสนใจคันนี้นะคนจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าอยากให้ฟุกจัดการไฟแนนซ์ให้ช่องทางการติดต่อของฟุกอยู่ข้างล่างนี้ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า นะทุกคน หรือยังไม่พอเท่านั้น ถ้าอยากสนใจรถคันอื่นๆของร้านเราเนี่ย สามารถติดตามเพจของเราได้ที่นี่เลยเพจอัมโฮมคาร์ทุกคน มีรถให้ทุกท่านเลือกใช้สอยอีกมากมายเลยทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกูว่าแล้วมึงต้องขับด้วยนะทุกคน คลิปหน้าฟุกจะเอาเซลล์คนไหนมาอีกเนี่ย รอติดตามนะ เอออะ รอราคาเต็มอีกอ่ะตากล้องบอกว่าลืมราคาคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกคน ย้ำนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียงเดือนละประมาณ แปดพัน กลางๆเท่านั้นทุกคน เออ ใครสนใจก็นี่รีบจองทักมาหาฟุกเลยรีบโทรนะ เดี๋ยวรับสายไม่ทันเดี๋ยวรีบรีบไปรับสายแต่กล้องตัดเสร็จรีบรับสายเลยเออถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวฟุกจะแชร์ไปให้เซลไอเขาดูหน่อยว่าเป็นไงหัดถ่ายอย่างนี้มั่งเออสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายแล้วคลิปหน้าเป็นใคร รอดูนะ บ๊ายบาย